สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง maditth นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะนะครับ Chatime collabo กับ Monster Hunter Wilds นะครับ อันนี้เป็นเซต หินรองแก้วนะครับผม ถ้างั้นเราไปลุยกันเลยครับ ชิ้นแรกสุดนะครับ อันนี้เป็นหินรองแก้วนะครับ เป็นลายเลดาวนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีอันนี้นะครับ เป็น cup sleeve นะครับผม อันนี้นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็เป็นการ์ดสุ่มนะครับผม ตรงนี้มันไม่ได้ปิดอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็ได้เป็นการ์ดอาร์คเวลนะครับผม แกะก่อนเลย ด้านหลังนะครับ อืม แกะตามนี้นะครับ ออกมา มี bubble ห่ออยู่ หยิบออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ของผมเลือกเป็น เลดาวนะครับ